สวัสดีค่ะ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่างอุนะคะ ก็วันนี้เราอยู่ในร้านกำเนิดซาลอนนะคะ วันนี้นะคะจะมาทำทรีทเมนต์เขาเรียกว่าเคลือบเงาถาวรนะคะ ด้วยการอบโอโซน นะคะให้เพื่อนๆดูมาดูความเงาเลย อันนี้ก็คือใส่ไปได้สักประมาณ 10 นาทีแล้วนะคะ ตั้งเวลาไว้ 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวเอาเพิ่มเวลาอีกสัก 3-4 นาทีให้เพื่อนๆดู นี่นะคะ เราอบโอโซนอย่างนี้นะคะ นี่นะคะมันเครื่องโอโซนนี้นะ แล้วทีเนี้ยสังเกตความเงานะคะ เดี๋ยวอูจะทำความเงาดู นะคะ เห็นความเงาไหม เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะช่วยในเรื่องของการบำรุงลูกค้าที่ทำสีผมยืดนะคะ มาแบบบ่อยๆนะคะ อันนี้ช่วยได้นะคะทำแค่ครั้งเดียวก็เห็นผลแล้วนะคะ ราคานะคะก็จะอยู่ที่ 1,000 บาทขึ้นไปนะคะ ถ้าผมสั้นนะคะปะบ่าผมซอยนะคะ ราคา 1,000 บาทแล้วก็ถ้าผมปะบ่าบ๊อบพวกนี้นะคะ เลยคอเลยหูนะคะ 1,500 นะคะ ถ้าผมยาวก็อยู่ที่ 2,000 ถึง 2,500 นะคะ ราคาก็ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวดูความเงาอีกทีหนึ่งเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นความเงาไหม อันนี้ไม่ได้ใช้แสงแฟลชหรืออะไรช่วยแต่อย่างใดนะคะ อันนี้คือแสงธรรมชาติของเส้นผมนะ นี่นะคะ เห็นไหมเห็นความเงาไหมนั่นแหละค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีควันเล็กน้อย โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ใครอยากทำนะคะบำรุงทรีทเมนต์นะคะ เคลือบเงา ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ แล้วก็เบอร์โทรนะคะจะขึ้นไว้ให้ใต้ลิงก์วิดีโอนะคะ ก็สอบถามจองคิวเข้ามานะคะ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ